ลาบเดี๋ยวแต่ว่าคนแก่กูไม่เอาแหละ
ใช่อะ
ก็อีปลาดร้องแต่ จะแลดผลในโจทย์ กูเบื่อเอากับคนแก่เวลาคลางขี้มวนลิน ของไม้ควันนี่ พอตำตายร้อยตรงนั้น กูตีปรับเตียงปรับแล้ว ว้า
พอได้มาลุยแล้วนู้นนะ
ได้มาลุยแล้ว ตำรวจได้แล้วติดสกิดได้แล้ว ครูได้แล้วปั่นรุ่งได้แล้ว นี่ยังตาเตะปลานี่กูไม่อ้อนลอง
ฮะ น่ารอกที่เปรเดอร์
เดี๋ยวออกก้าวตีวีเงินมาจีกานูได้กับปลานี่ไม่เราก็เอาปลือกูมาปลาตามใจรวยปลือล่อปลือกูไม่เอา
ใช่อะ
เวลาร้อยเต็มตีไม่รวยมัดป้อมตรงไหนกู ดวงไม่ดีเลยรังนี้ให้หลุดใจ
พอนั้น
ลำบากที่ตายแล้ว
เธอเคยได้ผัวมาทั้งหมดนี่กี่คนนะคะ
จำไม่ได้ค่ะจดไรไปที่บ้านไม่ได้ป่าสมุดมา
ผัวเองกี่คนจำไม่ได้เจ้าเวอ
แล้วเคยกูไม่มีเมมโมรี่กูตำปือจำมา ใจของมึงใจจิ้มได้เลยวะ ไอ้รถจำว่ากันนึก
เคยได้หลายคนผัว
ลุยแล้ว เด็กร่ำกับกูเคยได้
นั่น
อายุ21ตอนนั้น
เด็กร่ามอายุ21ร้อยนะหน้าปนีได้ผัวเด็กนู่นนะ
อ๋อกูไม่ใจแม่ไม้จ่อยอาจ้าเหมือนมึงเดี๋ยว กูอันแม่ไม้ไส้เป๋อะ
อ้ว รู้จักอีแล่งไส้เป๋ไอ้ไรมึงอะไส้เป๋อัน
ใจถึงไง คือผู้ใจต้องการไรคือเราซื้อให้เป๋ก็เรียกว่าไส้เป๋
อ๋อถ้าคนกินถมมา
ไส้เขียว
อ๋อ กระเทย
กระเทยอันไส้เหลือง
อ๋อ มันกูนี่ไส้ไรอะ
มึงอันไส้ไข่รัว
ไส้อะ
จอดเลยเปรต ตามมาว่า
แลดีๆเวลาไม้ก้นโยช่วยกันนี่เมียกูนะ หัวปลุนนอดล่วมเดี๋ยว
อันเป็นอย่างรักไม่ปีปูนกับเรา
อย่างเจ้าแรงรักกันรุนดีแล้ว
จะไม่จำเปลือยไร แต่เนี่ยตุ่มมันกับเรา
มาตุ่มไหม กูตึงได้เมียน้อยก็กับมึงกูไม่ตุ่มกูตื้อว่าเราปลำกันมาเล็กจะไม่นู่น ปลำจีบกันเล็กจะไม่เราอย่างจนกันนู่น นี่เราปลำกันจนว่าเราไม่ร้อยเหรอฮะ ไอ้ตุ่มกันปลื้อ
เทเรกลำบากนี่นะพี่นะ จะไม่ตีเราจีเป็นไม่ไปเที่ยวฮันดิแค่รถเกลืองกัน รถเกลืองไรนี่ไปกันฝนตกเปียกจ้าด นี่ว่างนี่อย่างจัวเลยได้จ้างรถทีบกันหนึ่งแล้ว
แกตกที่ไปแล้วนะ มึงจำได้ไหมคืนนั้นที่กูป้ามึงไปนั่งแลดูราหน้าโรงนั่งลุง
คืนเดี๋ยวฉันเจอลูกจีนในฉันจ้องบอกเจ๊
เนี่ยล่ำไม้หนึ่งกันใช่
มันเลย บาดหลวกก็เลยกูได้ป้วนนี่
นั่น ติดเจียไหมลูกกิน
เนี่ยล่ามหูน้ำจิ้มเปรี้ยวอีตายโอ่ง
อ๋อ
แล้วป่าจุ่มลูกจีนกับหน้ากินกันแล้ว
มันกล้ารุนใจอะไรนู้น บาด หันเบียร์เรื่องมังไหม
ใจอะ
พี่ไม่นี่เจอหน่อยใจเด็กตีมันก็ร้องเลย กูเว้นดมเว้นหนุ่มมึงแหละกูอยากดมเปล่าหน่อย5 บาท จริง ดมเปล่าหน่อยที ดมเปล่าหน่อยที นานใจมู่หล่อมาอีกถึงแล้วอัน นมเปล่าหน่อยที
ฮอทดอกอันที่ เคยพวกเรามันยี่ห้อรถ
ยี่ห้อร้อย
อันติส อันเต่าติส
เดี๋ยวแต่เวลามันโตโยก็ดู
มันอีโตก็จักเต่าใด ตึงโตกับกูแม่โย
โย
กูแม่โย
โย
กูแม่โยนี่
โย ใช่
โย
ได้โยแล้วไปแม่ไปนอน
กรานบ้า ฉันบอกแล้วว่าเตรียมโยฉันไปไกลปื้อแล้ว ฉันบอกตันโยว่า1 สัปดาห์ฉันให้พวกเอา2 วัน วันที่มีสระอุลงใต้ เข้าใจไหม วัน